Δικά μας είναι.
ป้าตับ
โอ้ ของเรา เออ
บ๊ายบาย
Dankeschön ไปละ Auf Wiedersehen. <laughs> Bravo Baba. มาแต่สลัด Robot มาเสิร์ฟ อืม น่ารักไหม robot อีเมล
น่ารักแต่ตอนมันพูดน่ากลัว
ทำไมอ่ะ
เสียงมัน เฒ่า
Έλα, δεν μπήκαν.
อ้าวเสียง
Δεν έχει.
หน้ามันน่ารักแต่เสียงมัน
เขา
Μα;
เฒ่า
เหรอมาส่งสลัดแล้วเหรอ เดี๋ยวรอมันมาส่ง
ใช่
Ε;
อาหารใช่ไหมอืม
ใช่ ค่อนข้างค่อนข้างอยู่ เสียง
Όχι, παιδί μου, δεν είναι πακέτο, τίποτα.
ฮะ
เสียงค่อนข้างค่อนข้างอยู่เสียงดังร้านอาหาร
เหรอ ตอนนั้นมันยังไม่มี นะ
Εντάξει, ναι,
ไม่
ตอน
ήρθε.
มาไม่ได้มานานแล้ว
เดี๋ยวมารอบนี้ เขา
Ήρθε, αλλά δεν έχει,
อืม
เขาเอา robot มา
δεν έχει καθόλου σήμα εδώ πάνω, δεν ξέρω.
ใช้ด้วย คอยดู เดี๋ยวรออาหารเรามา
Ναι, ναι, καλά.
ฟังผิดก่อนนะ
อืม ใช่ของเราไหมอ่ะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ ไป นึกว่าของเราอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ นึกว่าของเราเถอะเอ้ย <laughs> พ่อหิวหรือเปล่ามองตาม
อืมอ่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ
อีเหมียวไม่มา
อีเหมียวไม่มา
Ποια;
ไม่ได้ดูอีเหมียวเลยอ่ะ กินอะไรกัน
Τα μπασό και σως.
จานกริล
คนมาเสิร์ฟเลย
อืมดูของพ่อใหญ่เท่าหัวหนูเลย
ว่าจะถ่ายอีเหมียวมาเสิร์ฟ อ๋อ
Εμένα καίει πάρα πολύ το τέλος.
โอเค Μπορώ να φάω μαζί σου
Όχι.
เอาจานน้อยมาให้แม่หนู จานน้อยมาให้แม่หนูใช้จานใหญ่
Εμένα και σως.
เอานั้นไปวางตรงกลาง เออ เอานั้นไปวางตรงกลาง
Όχι, σως δεν έχει σως.
อืมอาจานร้อนนะหนูนะ มันดาดมือแซ่บบ่ล่ะหิวก็กินเฟรนช์ฟรายอร่อยอ่ะกิน
เฟรนช์ฟรายอร่อย
อืม พ่อหิว
Έχει και μπέικον εμένα επάνω.
เดี๋ยวก็ไอ้ขอ
แล้วก็ของเบคอน
Ναι,
หืมเอ๊ะ
<laughs> แม่ขโมยไปกัน เอ๊ะ เอาอะไรของพ่อ
ซอส
จอร์จจะได้สิกินเรือพ่อนะ
พ่อหิว
จานน้อยไปไหม
พ่อหิว
หนูหิวไหม
นิดนึง
หนูหิวไหมนิดนึง ชิมอ่ะหนูจะเอาอันไหนลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
เอากินเนื้อก่อนแล้วค่อยกิน Pommes ทีหลัง
เออ
ไก่ ไก่มันแห้ง เอาตอดที่หยังลูก
หันมาเบิ่งว่ามีอิหยัง
อืม เอากินไรไก่แล้วลูก เอ๊ะดัง แม่งบ่ตายบ่ไก่
คอลีฟลาเวอร์
เอาบ่ อืม
บาง
แซ่บบ่ล่ะ หวาน อืม
ไก่นุ่ม
กินซะ ไม่มีซอสไปเอาซอสกับพ่อ
อุ๊ยไก่นุ่ม
หืม
ไก่นุ่ม
อืมผู้ใดหิวกันแน่ หืม
กินเอากินเอาอยู่ทางคน
ทางนี้แดง
ทางนี้ก็กินซื่อๆ
อืมยังบ่ได้หิว เบิ่งนึงผู้ใดว่าหิว
หิวนิดนึง
นิดเดียวอ่า อ่ะกินข้าวกัน
Εμένα έχει μανιτάρια.
ไม่ชอบมันเอาคันผัก
เอ๊ะ เอาเห็ดเหรอพ่อ
พ่อมีเห็ด
ของพ่อมีเห็ด ของเรามีผัก
แล้วก็เฟรนช์ฟราย
อืม
ที่เป็นผักเหมือนกัน
<laughs> ผักแต่ไม่ไม่ไม่ healthy อันนี้ผักทอด
ไม่ เหมียวไม่มาจ้อย
เหมียวไม่มาจ้อย ว่าจะรออีเหมียวมาเสิร์ฟทำไมเขาให้คนมาเสิร์ฟเนี่ย
เหมียวแบตหมดเหรอ
เนาะแล้วนาทิสิกาตูลาบาบากะ ครีมโมโนเมตสลัดตาทิส เอ๊ะ
Ναι, ήταν ζεστό γι' αυτό.
เลส για, για, για την άλλη γιατί ήρθε.
Και με τον παππού και τη γιαγιά τι παράγγειλαν.
Και να μην το κοιτάζω.
Αυτό και το, το δικό σου δεν καίει.
Mm.
Καίει.
Το, αυτό είναι το έγγελο πολύ γρήγορα.
Ναι.
ร้อน
Το φέραμε κάτω πετσέτα γι' αυτό.
จับดูสิ
เออ ตัดมือบ่
ดาด ก็ไม่ได้ดาดแห้งแต่คันจับหน้าน่ะดาด
อืม
ของของพ่อร้อนกว่าของเราอีก
ก็ของ ตากับยายสองคนนั้น ก็มากับรถไม่
Όχι, κοίτα ένα μανιταράκι ο μπαμπάς.
ร้อนเนาะ
เอ๊ะ
Κοίτα.
อะไร
เห็ด
เฮ็ดหน่อย อืม
เฟรนช์ฟรายพ่ออร่อย
Φάε το, εγώ τελείωσα κιόλας.
นะเชื่อเหรอ Άσε να φάει το παιδί.
Τρώει το παιδί, μπαμπάς να φάει.
พ่อกินหมดแล้ว อืม
ครึ่งทางแล้ว
ฮะ
ครึ่งทางแล้ว
อืม ถอดเล็กแล้วแหนได้นะ กินแซ่บบ่บาดนี้
ใช่แต่มันยำปากเจ้าของ
นะบ่มันยังบ่ชินแม่นบ่ อิ่มยัง
อิ่ม
อิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่ม
หมดเกลี้ยง
เก่งครับ
Α, δεν σήκω
อีเหมียว
หมดเกลี้ยง
Γεια.
เยอะ
เรียบแล้ว
Θα πληρώσουμε, ε.
ฮะน่ะ
Zahlen auch.